สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ น้อง ฤาษีผสมที่เราได้มาเมื่อวานนะคะ ใบเขางอแบบงุ้มมากเลยค่ะ ไม่สดชื่นเลยนะคะ ต้นที่เราเพาะชำเมื่อวานที่เราได้มาจาก ซื้อทางออนไลน์เนอะนะคะ เราก็เลยไปดูคลิปของเพื่อนๆนะคะ น้องดาวบ้านนานะคะ เขาบอกว่า ใบเขาอะค่ะก็ชำได้นะคะ เราก็เลยไปตัดใบเขาเพราะว่าน้องเขาว่ามีใบเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็แบบมันก็แบบ ห่อเหี่ยวเลยอะค่ะเพื่อนๆ ห่อเหี่ยวงองุ้มแบบ คอตกหมดทุกต้นเลยนะคะ แต่เราก็รดน้ำเขาแล้วนะคะ คิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักเขาคงฟื้นนะคะ เราก็เลยตัดใบบางส่วนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาลดการคายน้ำเนอะ เพราะเราไม่ได้อบไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพราะว่าน้องอะถูกตัดกิ่งสดมาโดยที่ไม่ได้ชำรากหรือว่าอะไรเลย ก็คือเอาทิชชู่ชุบน้ำนะคะ แล้วก็มัดตุ้มมานะคะ น้องยังไม่มีรากใช่ไหมคะ น้องมาลงกระถางเมื่อวานก็คอตก แต่ว่าก็ก็ยังอยู่ในสภาพที่แบบว่าน่าจะฟื้น เพราะเขาบอกว่า ต้นฤาษีผสมเนี่ยปลูกง่าย แล้วก็เราก็ไปศึกษาคลิปนะคะ มีบางคนนะคะ เขาก็คือ เอาใบอะค่ะมาชำน้ำก็เป็นรากได้ด้วย เราเห็นว่าแบบพันธุ์เนี้ยค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะ เขาแบบใบเขาน่ารักอะค่ะเพื่อนๆ มันเหมือนหางปลากัดแล้วใบเขาน่ารักอะค่ะ เราก็เสียดายเนาะ แล้วด้วยความที่เราไปได้อันนี้มานะคะ เนี่ยค่ะ เขาบอกเป็นน้ำยาเร่งรากเนาะ เราก็มาผสมน้ำแล้วเราก็มาแช่เขาใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะเอาวัสดุเหลือใช้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเสียบน้องฤาษีผสมอะค่ะ อันนี้เราแช่น้ำยาเร่งรากไว้พักหนึ่งแล้วนะคะ เสียดายใบเขาอะค่ะ เพราะว่ามันก็จะหาค่อนข้างยากนะคะ เราก็จะเสียบฤาษีผสมลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ดูว่าเขาจะ เขาเรียกอะไร ดูว่าเขาจะ รอดหรือเปล่านะคะ จะมีรากหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะต้องจับเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ เสียบเขาไปให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ ว่าเขาจะมีรากหรือเปล่า อันนี้เราทดลองใช้น้ำยาเร่งรากที่เราซื้อมานะคะ แต่ก่อนค่ะก็ไม่ได้เคยใช้น้ำยาเร่งรากเลยนะคะ แต่ว่าแปลกนะคะ พอเรามาแช่เขาไว้พักนึงอะค่ะ เขาก็ดูเต่งตึงขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกที่ตัดน้องมาน้องเหี่ยวมากเลยอะค่ะ จะทิ้งก็เสียดายนะคะ เราก็มาจุ่มเห็นไหมคะเพื่อนๆ ก็จะมาจุ่มน้ำยา อ่าเอาอันนี้น้ำเปล่านะคะ ใส่ในแก้วกาแฟที่เหลือใช้แล้วเนาะ เราก็มากลับฝาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าน้องเนี่ยจะมีรากภายในกี่วันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว มีนา Channel ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปักเขาเข้าไปในแก้วเดียวกันให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าพันธุ์นี้แบบว่าเราชอบมากอะค่ะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้มีนา Channel ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะกับการชำใบฤาษีผสมนะคะ ดูว่ามาดูกันว่าจะได้ผลหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ